안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันเนี่ยให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกเช่นเคยนะครับเรื่องราวปังๆของลิซ่าเริ่มเลยกับเรื่องนี้นะครับเรื่องของยอดสตรีม Spotify นั่นเอง มีการออกมาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าลิซ่านั้นเนี่ยสามารถที่จะนำเอายอดสตรีมที่ทะลุ 1.5 billion stream นะครับบน Spotify มาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพียงแค่มีเพลงเนี่ยด้วยกันทั้งหมดอยู่ 4 เพลงหรือว่า 4 track เท่านั้นเองนะครับแต่ยอดสตรีมนั่นเนี่ยคือเกินเบอร์ไปมากเลย 4 เพลงกับยอดหลักพันกว่าล้านที่เกือบจะแตะ 2,000 ล้านแล้วนะครับ มันไม่ธรรมดาเลยสำหรับผู้หญิงคนเดียว การเป็นศิลปินเดี่ยวของลิซ่าเนี่ยคือเบิกทางมาดีมากๆ ตั้งแต่เปิดตัวจนถึงในตอนนี้ ยังไม่มีเพลงใหม่ที่เป็นเพลงของตัวเองแบบจริง ๆ จังๆ ออกมาเลยนะครับ มีเพียงแค่ 2 เพลงเดบิวต์โซโล่และก็ 2 เพลงที่ร่วมกันกับศิลปิน แต่ว่ายอดสตรีมยังพุ่งแรงขนาดนี้ถ้าหากลิซ่ามีเพลงใหม่เนี่ยไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่า 2,000 ล้านเนี่ยน่าจะได้มาอย่างรวดเร็ว จะต้องไปนับสถิติใหม่กับ 3,000 ล้านกันแล้ว ครั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆสำหรับลิซ่านะครับสาวน้อยมหัศจรรย์อันนี้คือของจริงเลยกับ 1.5 billion stream on Spotify เพียงแค่ 4 เพลงเท่านั้นนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายดายมากๆสำหรับลิซ่าเนี่ยดูเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะครับ ใครฟังเพลง 4 เพลงนี้ของลิซ่ากันบ่อยที่สุดนะครับ ฟังเพลงไหนกันบ้างชอบเพลงไหนกัน หรือว่าฟังวนๆแบบนี้เนี่ยมาตลอดระยะเวลาหลายปีนะครับและยิ่งมีเพลงใหม่เพิ่มมาเนี่ยก็เพิ่มเข้าไปใน track list playlist มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับลิซ่าก็ยังสร้างเรื่องราวยิ่งใหญ่ไว้อีกหนึ่งเรื่องบน Twitter นั่นเองนะครับ กับ Twitter Trends for Paris 1 ชั่วโมงนะครับลิซ่าเนี่ยสามารถพุ่งขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 ได้เลยปารีสแตกตื่นกับลิซ่ากันมากๆ ไม่ว่าน้องจะเดินทางไปที่นั่นกี่ครั้งก็ตาม จะไปคอนเสิร์ต จะไปทำงานหรือว่าจะไปอะไรก็ตามนะครับ ตามได้รับการต้อนรับที่ดีและอบอุ่นมากๆ เปรียบได้เหมือนกับที่บลิงทุกคนบอกเลยว่าฝรั่งเศสเนี่ยก็เป็นอีกถิ่นหนึ่งของลิซ่าจริง ๆ เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือพูดถึงกันยกใหญ่เลย ยิ่งช่วงเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยถูก search หาเป็นอันดับที่ 1 กันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆลิซ่าอยู่ที่ไหนก็เป็นประเด็นให้ได้พูดถึงกันอยู่ตลอด และก็เป็นตัวแม่ engagement ของจริงนะครับในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยทุกแพลตฟอร์ม เรียกได้เลยว่าลิซ่าเนี่ยเขาไปเยือนมาหมดแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งเรื่องที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทางค่ายนะครับ แต่ว่ามีแฟนๆเนี่ยพูดถึงกัน แล้วก็มีข่าวลือออกมาว่าทาง YG นั้นนะครับหรือว่าทางค่ายต้นสังกัดของลิซ่า Blackpink ได้มีการส่งตัวแทนนะครับมาเยี่ยมคุณแม่ของลิซ่าแล้วก็ได้มาเจรจาเกี่ยวกับการต่อสัญญาของลิซ่านั่นเองเหมือนจะประมาณว่าอยากให้คุณแม่เนี่ยช่วยโน้มน้าวใจลิซ่า ให้เซ็นสัญญากับ Blackpink ต่อแล้วก็ให้อยู่กับ YG Entertainment ต่อนั่นเองนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการแต่แฟนๆหลายคนเนี่ยพูดถึงกันโดยเฉพาะใน TikTok เนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับต้องมารอดูกันว่าจะมีอะไรเนี่ยที่คืบหน้าหรือเปล่าหรือว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงไหมใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับแต่ยังไงเนี่ยเราเชื่อว่าทางครอบครัวลิซ่าสนับสนุนลิซ่าเต็มที่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าคุณแม่แล้วก็คุณพ่อรวมไปถึงเหล่าพี่ป้าน้าอาเพื่อนๆเนี่ย support ลิซ่ามาตั้งแต่เด็กแล้วให้ลิซ่าเดินตามทำความฝันนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังคง support ลิซ่าได้ดีน่ารักและอบอุ่นกับลิซ่าเสมอดังนั้นเราเชื่อเลยว่าทางครอบครัวเนี่ยต้องเคารพการตัดสินใจของลิซ่าแน่นอนนะครับต้องมารอดูกันแล้วว่าหลังจากนี้จะเป็นอะไรจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมต่อไหมนะครับเดี๋ยวมีอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวเราแชร์แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับทุกคนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์และก็ฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ